สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่งนะครับกับเราสองคนผมวัชระดุลพลอยประดับและก็คุณสุภวรรณคำบุตรนะครับวันนี้น้องน้อยสวยมากๆ
ค่ะ วันอื่นก็ไม่ชมนะต้องมาชมวันนี้
วันนี้ครับวันที่1เมษายนต้องเอ่ยปากชมกันนิดนึงเพราะว่าเป็นวันต้นเดือนด้วย
ไม่ใช่ล่ะมีอีกวันหนึ่งคุณท็อป
วันนี้หวยออกสิเดี๋ยวหลังรายการเราปุ๊บก็จะมีนี่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาแล้ว
แต่ว่า ต่างชาติเนี่ยเขาเรียกว่าวันอะไรนะ
วัน April Fool Day
แปลว่า
วันโกหกวินาศสันตโล
นั่นไงเห็นไหมวันอื่นก็ไม่ชมต้องมาชมวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมงั้นใบหวยดีไหม
ถ้าเกิดถูกขึ้นมา
ฮะก็ดี
ถ้าเกิดถูกขึ้นมาก็ดีเลยทีเดียวนะครับ
แต่ถ้าไม่ถูกก็อย่ามาว่ากันไงเพราะเราโกหก
นะครับวันนี้ก็สนุกสนานขำๆกันมานะครับสำหรับวันโกหกโลกในวันนี้นะครับ1เมษายนในวันนี้นะครับรายการของเราเจอกันในเวลาอันสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีเวลาเพียงแค่2ช่วงเท่านั้นเดี๋ยวเวลาประมาณ
ค่ะ
14:30 น.เราก็จะตัดเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
ค่ะ
การออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1เมษายนครับมาติดตามช่วงแรกของรายการครับเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับช่วงนี้เราไปติดตามเรื่องราวกรณีความบานปลายของการโพสต์ IG นะครับระหว่างนักร้อง3คนที่เกิดขึ้นนั่นก็คือคุณฟิล์มนะครับแล้วก็รวมทั้งคุณใบเตยซึ่งก่อนหน้านี้มี เรื่องของความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับสำหรับเรื่องของคลินิกการทันศัลยกรรมครับจนเพื่อนในกลุ่ม IG ของคุณฟิล์มนรินทิพย์นั่นก็คือน้องหลิว อาราดานะครับได้ออกมาคอมเมนต์ด้วยสั้นๆนะครับว่าเอาเลยป่ะล่ะนี่นะครับก็เลยเป็นกรณีว่าเธอเนี่ยไปเกาเหลากับคุณใบเตยเข้าอย่างจังนะครับซึ่งเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่ามีอะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเนี่ยไม่ได้ไปเกาเหลาหรือว่าไปมีเรื่องกับคุณใบเตยเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกรณีที่ไปผูกโยงขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากให้มีข่าวแบบนี้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลิวไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเพียงแต่ว่าพี่ฟิล์มเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็เลยโพสต์มาหนูก็เฮไหนเฮนั่นแค่นั้นเองตอนนี้เนี่ยยังไม่มีโอกาสได้เจอกับใบเตยและก็ไม่ได้โทรไปเคลียร์เพราะว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรส่วนเรื่องที่พี่ฟิล์มกับใบเตยมีปัญหากันหรือไม่นั้นอันนี้ไม่ทราบจริงๆหากใครมีโอกาสให้ไปถามพี่ใบเตยก็ยินดีที่จะร่วมงานกับคุณใบเตยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด
นะคะอันนี้น้องหลิวบอกว่าไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ด้านฟิล์มเนี่ยเห็นบอกว่าก็คงไม่ต้องร่วมงานกันประมาณนั้น
จะจบหรือไม่จบหรือไปต้องติดตามตอนต่อไป
นะคะจากเรื่องราวของธิดาแดนนะคะน้องหลิว
นะฮะ
อาราดาไปต่อเนื่องกันที่ สาวห้าวร่างอวบนะคะจากอาสยามน้องยิ้มอาสยามเจ้าของเพลงดังจีบได้แฟนตายแล้วนะคะหลังจากที่เธอเปิดตัวด้วยเพลงนี้ก็เรียกได้ว่าชื่อนี้และเพลงนี้นะคะทำให้เธอถูกโฉลกเหมือนถูกหวยเลยทีเดียวนะคะโด่งดังไปทั่วประเทศพอมาซิงเกิลที่2นะคะเป็นเพลงช้าๆค่ะชื่อเพลงว่าเลือกคนไหนใจก็เจ็บค่อนข้างที่จะแผ่วสักนิดหนึ่งต้นสังกัดก็เลยกลับลำค่ะตอนนี้ออกเพลงเร็วมาให้เธอนะคะแต่ว่ายังคงเป็นคำพูดที่แรงๆเช่นเดิมนะคะชื่อเพลงว่าแฟนไม่ใช่พ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ ยิ้มอาสยามค่ะ สวัสดีแฟนเพลงชาวข่าวลูกทุ่งด้วยนะคะ กดดันไหมเหรอคะก็กดดันพอสมควรเพราะว่าแฟนเพลงบอกว่าอยากฟังเพลงเร็วอีก ก็เลยมีความรู้สึกว่า กำลังจะหาเพลงมาประมาณ 10 กว่าเพลงได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็มาลงที่เพลงนี้ เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าชอบชื่อเพลงในการคัดเลือกเพลงนี้ยิ้มคัดเลือกประมาณครึ่งปีได้แล้วค่ะ <laughs> ประมาณนี้
ก็เป็นการร้องสไตล์โหวกเวกโวยวายตามสไตล์ของเธอนะร้องแบบว่าร้องแบบได้ feel แบบว่าไม่ต้องแบบว่าไพเราะอะไรมาก
แบบเน้นอารมณ์ไงแฟนไม่ใช่พ่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทำนองนั้นเลยนะครับมาที่ฝากฝั่งของแกรมมี่กันบ้างนะครับพูดถึงความรักที่เป็นรัก
ค่ะ
puppy love นะครับของนักร้องคู่นี้ที่หลายคนจับตามองอยู่นะครับนั่นก็คือน้องเปาวลีพรพิมลแล้วก็น้องเจมส์ชินกฤชนะครับหลายคนคงจำได้นะครับกรณีที่ทั้งคู่เนี่ยตกเป็นข่าวนะครับว่าคบกันตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนเรียนแถวจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยกันนะครับจนมาอยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วก็แอบคบหากันอยู่ในช่วงนี้เมื่อเดือนก่อนนี้นะครับเราได้เจอเปาวลีพรพิมลเธอก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวนะครับว่าตกลงกับความสัมพันธ์กับเจมส์ชินกฤชนั้นไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับแต่ว่าวันนี้ครับรายการข่าวลูกทุ่งก็กลับไปถามฝ่ายชายบ้างว่าในฐานะที่เป็นฝ่ายชายนะครับมองในเรื่องนี้อย่างไรบ้างวันนี้น้องเจมส์ชินกฤชมีคำตอบครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ชินกิจนะครับก็จิ้นกันตั้งแต่เด็กแล้วฮะไม่รู้จะจิ้นกันยังไงแล้วครับติดตามกันมาตั้งแต่เด็กฮะแต่เล็กแต่น้อยนะครับผมเราก็เติบโตมาด้วยกันยังไงก็ เราก็ไม่ลืมเพื่อนกันครับผมตรงนี้ก็ยังไงก็นะฮะเราก็เป็นเพื่อนกันครับผมคู่เจิ้งคู่จิ้นยังไงก็ นะฮะติดตามกันดีๆแล้วกันนะครับเช็คกันนิดหนึ่ง <laughs> ยังไงผมกับเปาก็เพื่อนกันครับ
โอ้โหต้องบอกเลยนะฮะว่าเขาตอบชิ่งกันไปชิ่งกันมาเดี๋ยวต้องเอาทั้งคู่นี้มายืนซีนเดียวกันดีกว่า
ตอบคู่เลยดีกว่าไหม
ตอบคู่เลยให้มันจบๆไป
นะคะจากเรื่องราวของจอเจมส์ณแกรมมี่นะคะไปต่อนี่กันที่จอจินตลาของอาสยามบ้างดีกว่า
ได้เลยครับ
จอเหมือนกันนะคะวันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวของอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของสาวเสียงพินจินตลาภูลาภมาฝากแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งด้วยนะคะเขาบอกว่ายังคงเป็นขวัญใจมิตรรักแฟนเพลงอยู่เสมอค่ะสำหรับหมอลำสาวเสียงพินจินตลาภูลาภวันนี้เธอมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะจินตลาครบเครื่องชุดที่8ค่ะอยากเป็นฉันในอ้อมกอดเธองานเพลงคุณภาพนะคะที่ครบรสความเป็นจินตลาค่ะโดยสาวเสียงพินบอกว่าอัลบั้มชุดที่8นี้นะคะจินได้มีส่วนร่วมในการทำงานเยอะ มากๆตั้งแต่การคัดเลือกเพลงค่ะเลือกคนทำเพลงคนทำดนตรีตั้งใจมากเพื่อให้ได้แนวเพลงที่เราอยากได้นะคะก็คือแนวลูกทุ่งอีสานที่ทันสมัยมากขึ้นอย่างเพลงแรกที่นำมาให้ได้ฟังกันนะคะชื่อเพลงว่าอยากเป็นฉันในอ้อมกอดเธอเนี่ยก็ได้อาจารย์วสุห้าวหารนักแต่งเพลงชื่อดังมาแต่งให้แล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงที่อยากจะแนะนำนะคะอย่างเช่นโทษฉันที่มันไม่ใช่ทำดีให้ตายอ้ายก็เลือกเขาแล้วก็แนวสนุกสนุกหมอลำนะคะอย่างเช่นเพลงสิตายให้อ้ายเบิ่งนะคะรับรองว่าครบเครื่องความมันอย่างแน่นอนถือว่าอย่างนี้นะอัลบั้มชุดใหม่
ใช่นะครับแล้วก็เป็นการโคจรมาเจอกันของจินตลาแล้วก็อาจารย์วสุห้าวหารด้วยนะครับเห็นข่าวคราวความคืบหน้าใน
ค่ะ
Facebook ของอาจารย์วสุนะครับในช่วงที่จินตลาเข้าไปทำงานเนี่ยต้องบอกว่าอาจารย์วสุเนี่ยได้เอ่ยปากชมเกี่ยวกับเรื่องของความอดทนขยันฝึกซ้อมแล้วก็การเขาเรียกว่าใช้ความมานะพยายามในการร้องเพลงของจินตลาในห้องอัดเนี่ยบางคนบอกว่า นักร้องเนี่ยเป็นได้ง่ายๆ
อืม
ขนาดซุปเปอร์สตาร์ดังๆอย่างคุณจินตลาเชื่อไหมครับว่าการร้องเพลงครั้งหนึ่งเนี่ยเข้าไปร้องในห้องอัดเนี่ยแล้วยืนอยู่อย่างนั้นเนี่ย6 ชั่วโมง
ฮะ
โดยไม่ออกมาเลย
ยืนอยู่กับไมค์นะ6 ชั่วโมง
ใช่เพื่อที่จะร้องให้ได้อารมณ์มันอารมณ์กำลังจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็อาจารย์วสุก็ต้องแบบชมเชยผ่าน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวมาด้วยนะครับว่าเก่งจริงๆแล้วก็เป็นนักร้องที่มีความอดทนพยายามค่อนข้างที่จะสูง นะครับสำหรับจินตลานั่นเองนะครับส่วนอีกสาวหนึ่งครับก็คือหญิงลีศรีจุมพลนะครับก็เป็นนักร้องเบอร์ต้นๆของแกรมมี่ซึ่งวันนี้นะครับเธอบอกว่าเพลงเร็วๆของเธอไม่น่าหนักใจครับเพราะว่าโด่งดังไปตั้งแต่เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะครับจนถึงหญิงล้านลาด้วยครับวันนี้นะครับเธอมีเพลงใหม่ออกมาก็คือเพลงแทงข้างหลังซึ่งเธอก็บอกว่ามาตรการป่าล้อมเมืองก็คือการที่สร้างเพลงนี้ให้ฮิตที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ตีโอบเข้ามาจนเพลงนี้ได้กระแสในกรุงเทพครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะมีอีกหนึ่งเพลงที่มีกระแสตามมาแบบติดๆแบบแปลกใจว่าทำไมหน้าเวทีขอเพลงนี้กันเยอะจัง เพลงแทงข้างหลังนะคะพอร้องไปทุกคนร้องตามกันเสียงกระหึ่มเลยนะคะซึ่งทางอีสานตอนนี้เหมือนเป็นเพลงฮิตแล้วเหมือนเป็นเพลงที่อยู่ในหัวใจทุกคนเพราะว่ามีเนื้อหาที่โดนใจดนตรีที่หนักนะคะแนวร็อกอีสานแล้วก็รวมทั้งหญิงลีที่ร้องไปในแนวแบบ ลูกทุ่งเพื่อชีวิตแนวร็อกนะคะก็เลยทำให้เพลงนี้ตีตื้นเข้ามาทางอีสานเหมือนแบบ ป่าล้อมเมืองเข้ามานะคะตอนนี้ทางกรุงเทพก็มีกระแสแล้วนะคะตอนนี้อยากจะฝากทุกคนสำหรับงานเพลงแทงข้างหลังที่ฟังแล้วมันเจ็บค่าขนาดนะคะอยากให้ฟังด้วยนะคะ
ก็ต้องถือได้ว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งนะครับที่โด่งดังแล้วก็เป็นเพลงช้าที่โดดเด่นมากๆนะครับแทงข้างหลังครับจากหญิงลี
ค่ะ ต้องลองฟังกันนะ
นะครับอ่ะพูดถึงเมื่อกี้นี้เราได้นำเสนอข่าวคราวเกี่ยวกับกรณีการเกาเหลากันนะฮะของนักร้องร่วมค่ายอย่างใบเตยแล้วก็คุณฟิล์มนรินทิพย์ซึ่งก็ยังเป็นบรรยากาศคลุกรุ่นนะฮะเพราะว่าทั้งคู่ยังไม่ออกมาเปิดใจในเรื่องนี้อย่างเป็นทางการทั้งสองคนครับ
นะคะแล้วจริงๆมีเพื่อนของทางใบเตยเนี่ยเข้ามาเหมือนกับตอบโต้คุณฟิล์มนลินทิพย์ด้วย
ครับ แทนด้วยอย่างนี้
อะไรแบบนี้นะคะ
นะครับวันนี้เราก็เลยมีสกู๊ปเรื่องราวน่าสนใจนะครับเป็นการไปสอบถามความคิดความเห็นของบรรดาแฟนๆนะครับว่าถ้าเกิดว่านักร้องในดวงใจของท่านผู้ชมเนี่ยเขามีเรื่องวิวาทกันแต่ว่าไม่ได้เป็นการตบตีแต่ว่าตบตีกันในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาจะรับได้ไหมเขาจะชอบไหมหรือว่าเขารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ครับเราไปฟังความเห็นจากบรรดาแฟนๆกันครับ
ค่ะ ทะเลาะกัน รู้สึกยังไง
ไม่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่รุ่นน้องหรือว่าบุคคลอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นบุคคลสาธารณะ คือเหมือนเป็นตัวอย่างเหมือนกันค่ะ
ไม่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนของประชาชนนะคะ เขาต้องเป็นตัวอย่างมีอะไรก็เก็บไว้ในใจอย่าแสดงออก
นานาจิตตังครับ ต่างคนต่างความคิดนะครับ แล้วแต่ดูแลตัวเองตามวิถีของชีวิตของตัวเองครับ อย่าไปกระทบคนอื่นก็พอแล้วครับ
ไม่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเวลาที่เขามานั่งวิจารณ์กันอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าประชาชนอย่างเงี้ยแบบ เขาต้องมานั่งรับรู้ในเรื่องของที่เขากำลังมีปัญหากันอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าจริงๆก็คงไม่เหมาะอะค่ะ เพราะว่าดูเราเหมือนเป็นการสร้างกระแสของศิลปินแต่ละคนมากกว่า อยากให้ขายที่ผลงานคุณภาพมากกว่า
คิดว่าไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่ามันเป็นบางครั้งเป็นการทะเลาะที่แบบว่า ใช้คำพูดแรงๆหรือว่า แบบ ยังไงอะว่ากันอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ค่ะ
ตกลงแล้วก็เป็นเรื่องของความขัดแย้งนะฮะที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะคนในวงการเดียวกันนะครับเพราะว่านักร้องเนี่ยบางทีอาจจะแบบว่าทะเลาะกันแบบนี้นะครับแต่บางทีแบบต้องมาเจอกันในงานเดียวกันทำงานด้วยกันเงี้ยมันก็แบบรู้สึกว่างานไม่สนุก
เนาะ ค่ะ ตะขิดตะขวงใจอะไรแบบนี้
ใช่แล้วนะครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็บางทีนะลืมหรือว่ามองผ่านๆนะคะอภัยกันเดี๋ยวก็จบนะคะปัญหาแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับผมนะครับพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปนะครับกับข่าวลูกทุ่งครับ
ค่ะ